อย่างที่บอกครับถ้าติดมาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มียารักษานะครับการรักษาเป็นการประคับประคองตามอาการแล้วก็ให้ร่างกายจัดการกับตัวเชื้อไวรัสได้เองครับ
FDA Podcast รายการรู้ทัน รับมือทุกปัญหาสุขภาพ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ ORYOR
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ FDA Podcast รู้ทันรับมือทุกปัญหาสุขภาพโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า ORYOR ครับ วันนี้นะฮะเราจะมาให้ความรู้คุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าครับ อันตรายที่ถึงแก่ชีวิตแต่เราสามารถป้องกันได้ฮะข้อมูลดีๆแบบนี้ครับวันนี้เรามีวิทยากรนะครับที่จะมาให้ความรู้กับเรา ท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อนของมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะขอต้อนรับนะครับอาจารย์ดรนายแพทย์สันม่วงน้อยเจริญครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะโรคพิษสุนัขบ้าคุณหมอฮะเขาบอกว่าโรคนี้อันตรายถึงชีวิตเลย แต่เราสามารถป้องกันได้ อยากรู้ก่อนเลยว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะ
อ๋อครับผมก็อย่างแรกโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยถูกต้องแล้วครับที่ว่าอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยคือไม่มียารักษาครับ
ครับ
ส่วนมากจะเสียชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำว่าป้องกันดีกว่าดีกว่าดีกว่าปล่อยให้ติดแล้วก็เสียเสียชีวิตไปนะครับก็อย่างแรกสาเหตุเนี่ยครับคือโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งครับเรียกว่าทางการแพทย์เรียกว่าเป็นเรบีไวรัสเป็นไวรัสที่ติดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคนก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆที่เป็นพาหะนำได้ก็ได้แก่สุนัขแมวบางคนอาจจะไม่รู้ก็คือค้างคาวก็เป็นได้นะครับลิงก็ได้ครับ
อ๋อ ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า
หรือว่าบางทีพวก
ฮะ
กระรอกหนูก็เป็นได้ครับผม
ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็สามารถติดได้หมดเลย
ใช่ครับ ครับใช่ครับฮะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่จำเป็นต้องกัดก็ได้ครับบางทีแค่แบบสารคัดหลั่งของเขาที่มีเชื้ออยู่ฮะ
ถูกไหมฮะ คือ ครับ อ๋อ
เดินข่วนเราโดนข่วนมีแผลแล้วมีน้ำลายมีสารคัดหลั่งของเขาติดมาเนี่ยก็สามารถติดเชื้อได้ครับ
อา อาครับแล้วแบบนี้มันมีวิธีการรักษาไหมคุณหมอครับถ้าเกิดเราเกิดเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ
ก็คืออย่างแรกเนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าติดมาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มียารักษานะครับการรักษาเป็นการประคับประคองตามอาการแล้วก็ให้ร่างกายจัดการกับตัวเชื้อไวรัสได้เองครับ
ครับ อา
ก็เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำว่าป้องกันน่าจะดีกว่าครับ
ครับ คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ใช่ครับก็คืออย่างแรกที่ที่แนะนำก็คือเลี่ยงอย่าให้โดนสัตว์พวกนี้กัด
ถูกไหมครับ ครับ
หรือข่วนหรืออะไรครับผม
อืม
อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลี่ยงไม่ได้ดันไป มีสัมผัสกับสัตว์พวกนี้
ครับ
โดนข่วนโดนกัดมีแผล เราก็ต้องเข้ามาพบแพทย์เพื่อจะทำการป้องกันครับการป้องกันก็จะมี
ครับ
ที่ทางการแพทย์แนะนำครับแพทย์แผนแผนปัจจุบันแนะนำก็คือเป็นการฉีดวัคซีนเพื่อเพื่อป้องกันนะครับ
ครับ อืม คุณหมอครับ ถ้าสมมุติว่าเราถูกกัดแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะต้องมีวิธีการดูแลหรือว่าต้อง ต้องไปหาคุณหมอยังไงดีฮะ
อ๋อครับผมก็คือทางแพทย์นะครับก็จะพิจารณาตามความเสี่ยงเนาะว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอย่างไรก็
ครับ
ขั้นต้นเนี่ยก็คือถ้าถูกกัดหรือถูกข่วนเนี่ยยังไงยังไงก็จะโดนฉีดอยู่แล้วครับก็
อืม
จะฉีดเป็นวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าก็จะมีหลายหลายสูตรนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็คือจะฉีด
ครับ
ประมาณสัก สี่ห้า ครั้งนะครับก็คือวันแรกแล้วก็อีกสามวันแล้วก็วันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบแปดนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ไม่ได้ฉีดรอบสะดือนะครับ <laughs> ฉีด
<chuckles> อ๋อ
ฉีดบริเวณ อาจจะฉีดเข้าใต้ผิวหนังหรือว่าฉีดเข้าบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับ
อันนี้คือฉีดทุกคนที่โดนกัดโดนข่วนมาถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
อาการเล็กอาการน้อยก็โดนฉีดหมด
ใช่ครับก็คือถ้าถ้าประเมินว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยแพทย์ก็จะ
ครับ
มีการสั่งการรักษาด้วยการให้ฉีดวัคซีนเนี่ยแหละครับเพราะว่าอย่างที่บอกโรคนี้มันป้องกันได้แต่รักษาไม่ได้เนาะก็ฉีดวัคซีนป้องกันไปดีกว่าครับ
อา ครับ แล้วถ้าเกิดอาการหนักอะครับคุณหมอฮะจะต้องทำไงต่อ
ครับก็ ครับก็คือถ้าเกิดว่าประเมินดูแล้วเนี่ยดูมีความเสี่ยงมากเช่น สัตว์ที่มากัดหมาเนี่ยดูแบบตาขวางๆดูท่า
ครับ
ดูท่าจะป่วยไม่สบายดูท่าจะบ้าแน่เลยหรือว่าแบบ มีความเสี่ยงมากๆเช่นว่าสัตว์ตัวเนี้ยแบบดูตามไม่ได้เลยกัดแล้วหายไปไหนไม่รู้ถ้าเอา
อืม
safe safe ไว้เนี่ยก็คือคุณหมอก็จะประเมินว่ามันเป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงสุดก็จะมีการฉีดไอเซรุ่มต้านพิษ
ครับ
บริเวณรอบๆแผลที่กัดด้วยครับผม
อ๋อ
แล้วก็วัคซีนเนี่ยอาจจะมีกรณีปลีกย่อยอีกเล็กเล็กน้อยอาจจะเคยได้ยินว่าฉีดเพื่อป้องกันก่อนคือยังไม่ทันจะโดนกัด
ครับ
ก็คือฉีดป้องกันไว้ก่อนอันเนี้ย ก็มีที่ใช้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะถูกสัตว์พวกนี้กัดเยอะๆเช่นสัตวแพทย์หรือว่าพวกคนส่งของ ส่งไปรษณีย์ส่งหนังสือพิมพ์หรือว่าพวกส่งของไรเดอร์ต่างๆนะครับ
อา
ก็พวกนี้อาจจะ ถ้ามีความเสี่ยงที่ว่าเวลาไปส่งแล้วจะต้องสัมผัสกับสุนัขต้องโดน
ครับ
มีมีความเสี่ยงที่จะโดนกัดอย่างเงี้ยก็อาจจะฉีดป้องกันไว้ก่อนเลยครับ
อ๋อ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
อืม ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะฮะว่าไม่ได้เพียงแค่สุนัขกัดอย่างเดียว
ผม
แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆก็มีสิทธิ์
ใช่ครับผม
นำเชื้อให้ให้เราได้
ครับนอกจากสุนัขก็ยังเป็นแมวเป็น
หนูกระต่ายอ่า
กระรอก หนูกระต่ายได้หมดเลยครับลิงค้างคาว
ครับ วิธีดีที่สุดนะฮะก็คือดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเอง ไม่ให้โดนกัดนะฮะ จะได้ไม่เป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของเนื้อหาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะฮะ ไม่อยากพลาดข่าวสารหรือว่าความรู้ด้าน product ดีๆครับ จาก อย. อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามในช่องทางโซเชียลมีเดียนะฮะของ FDA Thai ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter Instagram รวมไปถึง ไลน์ แอดครับที่ แอท fda thai นะฮะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ORYOR ดอท คอม นะครับเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณอาจารย์หมอนะฮะผมนัทและอาจารย์หมอต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ เอฟ ดี เอ Podcast ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ